สวัสดีครับผม นายเสาร์เข้าครัวครับผม หลังจากที่ผมอันนี้เสร็จเรียบร้อยเด้อครับเด้อ เนี่ย ม้วนไข่ม้วนหยังเอาไปส่งตามร้านเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง กลับมาบ้านนะครับ มาทำความสะอาดกระทะ ผมสิมีเคล็ดลับเทคนิคการรักษากระทะเทฟลอนเด้อครับเด้อ นี่ด้านในสังเกตดีๆ เด้อครับ เวลาไปซื้อก็ได้ เวลาไปซื้อ ให้สังเกตผิวดีๆ นะฮะ ให้เขาเคลือบมากับเหล็กมาโดยตรงเลย เขาสิบ่ได้ใส่เป็นยางเป็นพลาสติก สิให้เบิ่งตัวอย่างเลยครับ นี่ตัวอย่าง อันนี้ก็เทฟลอนคือกัน อันนี้ผมซื้อมา 800 กว่าบาท ใช้ได้บ่ถึง 2 เดือนครับพี่น้อง เบิ่งเด้อนี่ นี่เขาเคลือบข้างเทิงซื่อๆ เขาใส่ยางเคลือบซื่อๆ เด้อนี่ เห็นบ่นี่ เป็นรอย เห็นบ่นี่ เห็นบ่ อันนี้เวลาม้วนไข่แล้วติด ผมเลยเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ ให้สังเกตตรงนี้เด้อครับ ให้สังเกตดีๆ ถ้าสังเกตเป็นสิฮู้ครับผม เนี่ย วิธีการเลือกกระทะเทฟลอน อันนี้ผมซื้อ 199 บาท ช่วงเขาโปรโมชั่นอยู่ครับ เขาโปรโมชั่นใช้ดีครับ ยี่ห้อนี้ วิธีการรักษา ทำความสะอาด ล้าง ให้ใส่ฟองน้ำสีเหลืองนี่เด้อครับ สีเหลืองเด้อ ให้ใช้เฉพาะสีเหลืองใส่ด้านนี้ นี่จังซี่เด้อครับเด้อ อันนี้คือล้างคราบน้ำมันซื่อๆ ครับผม ล้างคราบน้ำมัน เพราะกระทะเทฟลอนมันบ่ติดอิหยังสกปรก ส่วนด้านนี้เฮาค่อยใส่ด้านสกอตไบรท์สีเขียวมาขัดได้นะ วิธีรักษา เก็บรักษาของกระทะเทฟลอน ให้มันใช้ได้โดน ให้มันใช้ได้โดน เนี่ย ด้านนี้อย่าลืมเด็ดขาดเด้อนี่เด้อ ใส่ด้านนี้เด้อครับเด้อ แล้วเฮาสิได้ใช้ มันสิคุ้ม ใช้ได้โดนนะ แต่ว่าตอนเวลาเฮ็ด ผมใส่ผ้าเช็ดเอา ใส่ผ้าก็ได้ ใส่กระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้เด้อครับเด้อ เวลาเฮาม้วน ม้วนต่อเนื่องนะ จั่งผมก็ 30 กล่องเด้อ พอม้วนเสร็จปั๊บใส่กระดาษเช็ด เช็ด เช็ด แล้วก็ไปตั้งกระทะลงน้ำมันแค่นั้นเองครับ นี่วิธีเก็บรักษา เนี่ย ล้างเสร็จปั๊บ เช็ดให้แห้งครับ เช็ดให้แห้งเลยเด้อ เช็ดให้แห้งเสร็จปั๊บใส่ถุง ใส่ถุงพลาสติก จั่งซี้เลยครับ